สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสายพันธุ์มฤตยูต่างดาว แฝงตัวมากับอุกกาบาตที่พุ่งชนโลก มันมาเพื่อล้างบางทุกสิ่งมีชีวิต ถ้าไม่อยากตาย อย่าส่งเสียงกับ A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่หนึ่ง เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้น และลุ้นระทึกขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เสียงการจราจรในเมืองนิวยอร์กมีระดับเสียงดังอยู่ที่ 90 เดซิเบล มันดังพอๆกับเสียงกรีดร้องของมนุษย์ แซม เธอคือหญิงสาวผู้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แซมรักษาตัวอยู่ที่สถานบริบาลในนิวยอร์ก โดยมีเจ้าโฟโด แมวบำบัดคอยอยู่เป็นเพื่อน โดยวันนี้บุรุษพยาบาลพาแซมและผู้ป่วยคนอื่นๆ ไปดูละครเวทีในเมืองนิวยอร์ก หลังจากดูละครจบ แซมก็ไปเดินเล่น และไปซื้อของใช้นู่นนี่นั่น จากนั้นเธอก็กลับมารวมกับคนอื่นๆที่รถบัส แต่แล้วบุรุษพยาบาลก็บอกว่าเราต้องกลับสถานบริบาลเดี๋ยวนี้ เพราะตอนนี้ในเมืองกำลังเกิดเหตุร้าย ทันใดนั้นก็มีกลุ่มอุกกาบาตนับร้อยดิ่งลงมาจากท้องฟ้า มันดิ่งอัดกับพื้นโลก ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่สิ่งที่น่ากลัวนั้นไม่ใช่อุกกาบาต แต่เป็นตัวที่เกาะติดมากับอุกกาบาตต่างหาก มันคือฝูงเอเลี่ยนสายพันธุ์โหดที่ตาบอดแต่หูดีโคตร มันโจมตีใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเสียง เวลาต่อมาแซมได้สติแล้วก็พบว่าเธออยู่ที่โรงละครเวทีร่วมกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และแซมดีใจมาก เพราะเจ้าโฟรโดแมวของเธอยังมีชีวิต ตอนนี้ทางภาครัฐใช้เฮลิคอปเตอร์ บินวนรอบเมืองและประกาศวิธีเอาตัวรอดจากผู้รุกรานที่มาจากนอกโลก นั่นก็คือห้ามส่งเสียง แต่เสียงประกาศก็ขาดหายก่อนจะกลายเป็นเสียงเครื่องบินตกดังตูม เจ้าโฟรโดตกใจมาก มันจึงวิ่งหนีไปหาที่ซ่อน โดยแซมกับรูเบนก็วิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิด ในขณะที่โฟโดกำลังวิ่ง ตัวมันก็ไปเกี่ยวติดกับกระดิ่ง จนทำให้เกิดเสียงกลุงกลิ้ง พลิบตาเดียวนั้นเจ้าเอเลี่ยนก็ทะลวงประตูเข้ามาแล้ว แซมกอดโฟโดไว้แน่น ในขณะที่เอเลี่ยนกำลังฟังเสียงภายในห้อง โชคดีมากที่มีฮอบินผ่านมา ฝูงเอเลี่ยนจึงวิ่งตามเสียงฮอไปแล้ว สถานการณ์ในตอนนี้เกินจะควบคุมได้ กองทัพจำเป็นต้องกักขังเอเลี่ยนไว้ในเมืองนี้ พวกเขากระหน่ำยิงหัวรบระเบิดสะพานทิ้งเพื่อกักขังเอเลี่ยน แต่นั่นก็แปลว่า คนที่อยู่ในเมืองนี้ก็โดนกักขังไปด้วย แต่สำหรับแซมที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แม้จะหนีไปได้ แต่เธอก็ต้องป่วยตายอยู่ดี แซมจึงไม่คิดจะหนี แต่เธออยากจะไปกินพิซซ่า เพราะเธอชอบกินพิซซ่ามากๆ และเธอตั้งใจว่าจะต้องได้กินพิซซ่าก่อนจะตายด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น แซมจึงอุ้มเจ้าโฟรโด แล้วออกเดินทางไปหาร้านพิซซ่า เธอแวะตุนเสบียงที่ร้านค้า และอาหารแมวที่โฟโดชอบ เธอระมัดระวังมาก เพื่อให้เกิดเสียงน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แซมฉลาดมาก เธอเดินมาหยุดพักที่สวนสาธารณะที่มีน้ำพุ เพราะเสียงน้ำพุจะช่วยกลบเสียงอื่นๆโดยรอบ เธอจึงแกะกระป๋องอาหารแมวให้โฟโดได้ ในขณะเดียวกันนั้น แซมก็เหลือบไปเห็นเด็กน้อยที่แอบอยู่ในน้ำพุ แซมจึงเดินเข้าไปหาเด็กน้อยและส่งขนมให้ ทันใดนั้นเครื่องบินของทางภาครัฐก็บินมาประกาศว่าให้ประชาชนรีบอพยพไปที่ท่าเรือเซาท์สตรีท เพราะมีเรือจอดรอประชาชนอยู่ที่นั่น พวกเอเลี่ยนว่ายน้ำไม่ได้ การอพยพทางน้ำจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น ประชาชนทุกคนจึงพากันอพยพไปที่ท่าเรือเซาท์สตรีท ทุกคนเดินอย่างเงียบๆ ส่งเสียงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เมื่อมีคนมาเดินพร้อมกันเยอะๆ แม้เสียงที่เบาที่สุดก็กลายเป็นเสียงที่ดังขึ้นมาได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ ที่จะไม่ทำให้เกิดเสียง เมื่อมีคนมากระจุกรวมกันแบบนี้ พวกเอเลี่ยนกระโจนลงมากลางฝูงมนุษย์ และไล่กัดคนอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนหวาดกลัวต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต โฟลโดเองก็ตกใจกลัวมาก มันจึงเผ่นหนีไปแล้ว แซมไม่มีทางเลือก เธอคลานไปหลบอยู่ใต้ท้องรถ แต่มันก็ไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด แซมจึงตะเกียกตะกายหนีต่อไปเรื่อยๆ เธอหนีไปหลบในซอยแคบๆ ทางด้านโฟลโดเมื่อหายตกใจแล้ว มันก็เริ่มออกตามหาแซม โฟโดกวาดสายตามองไปรอบๆ มันหาแซมจนเหนื่อย เลยมาหยุดพักกินน้ำ นั่นจึงทำให้โฟลโดได้เจอกับอีริก ชายที่เพิ่งดำน้ำหนีเอเลี่ยน โฟโดยังคงออกตามหาแซมอย่างไม่ยอมแพ้ จนในที่สุดมันก็เจอแซมแล้ว โดยอีริกก็ตามโฟโดมาด้วย อีริกสติแตกและกลัวมาก เขากลัวการอยู่คนเดียว เลยขอติดตามแซมไปด้วย แต่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเรื่อง ว่าแซมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เธอไม่ได้จะหนีเอาตัวรอด เธอแค่จะไปกินพิซซ่า แซมบอกอีริกไปแล้ว แต่อีริกก็ยังยืนยันที่จะไปกับแซมด้วย วันต่อมาในขณะที่แซมหยุดพักที่ร้านหนังสือนั้น เธอก็ดันเผลอทำหนังสือตกพื้น เสียงมันดังพอที่จะดึงดูดฝูงเอเลี่ยนทุกตัวในเมืองนี้ให้มาไล่เขมือบพวกเขา พวกแซมวิ่งหนีสุดชีวิต โดยมีฝูงเอเลี่ยนไล่ตามมาอย่างบ้าคลั่ง พวกแซมหนีเข้าไปหลบในอุโมงค์ใต้ดิน แต่เอเลี่ยนก็ยังไล่ตามมาไม่เลิก โชคดีมากที่อุโมงค์เส้นนี้โดนน้ำท่วม เสียงน้ำจะช่วยกลบเสียงต่างๆรอบตัวได้ พวกแซมจึงลงไปในน้ำและเดินต่อไปเรื่อยๆ แซมเอาโฟโดใส่กระเป๋าไว้ โฟโดจึงไม่เปียกน้ำ ในขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น พวกเขาก็เหลือบไปเห็นเอเลี่ยนที่กำลังหลับอยู่เหนือหัวพวกเขา ยิ่งเดินเข้าไปลึก ระดับน้ำก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ และมันทำให้อีริกสติแตกอีกแล้ว เสียงร้องของอีริกทำให้เอเลี่ยนตื่นขึ้น และมันไล่ตามพวกเขามาอย่างเร็วมาก มันจะถึงตัวพวกเขาในอีกไม่ช้า พวกแซมจึงไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องดำหนีลงไปใต้น้ำ เอเลี่ยนที่ไล่ตามมานั้นมันดำน้ำไม่ได้ มันจึงสำลักน้ำและสู่ขิตไปแล้ว ทางด้านพวกแซมก็ตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำและมาโผล่ในโบสถ์แห่งนี้ อาการป่วยของแซมกำลังกำเริบ เธอจำเป็นต้องได้รับยาต้าน ไม่งั้นเธอสู่ขิตแน่ แซมจึงจดชื่อยาให้อีริกให้เขาออกไปหายามาให้ โดยโฟลโดก็ตามไปช่วยหายาด้วย เวลาต่อมาในขณะที่อีริกกำลังหาทางกลับไปที่โบสถ์นั้น เขาก็ดันหลงเข้าไปโผล่ใจกลางรังเอเลี่ยน พวกมันกำลังกินบางอย่างที่หน้าตาคล้ายกับโรตีสายไหม อีริกกับโฟโดจึงอาศัยจังหวะนี้เผ่นหนีมาได้ วันต่อมาเมื่อแซมได้รับยาแล้ว อาการของเธอก็ค่อยๆดีขึ้น พวกเขาจึงออกเดินทางตามหาร้านพิซซ่า แต่แล้วก็พบว่าร้านพิซซ่าที่แซมชอบกินนั้นโดนไฟไหม้จนไม่เหลือซาก คงไม่มีพิซซ่าให้กินอีกแล้ว แต่อีริกก็ไม่ยอมแพ้ เขาออกเดินทางตามหาร้านพิซซ่า จนในที่สุดเขาก็เจอพิซซ่า และเอามาให้แซมกินจนได้ แม้จะไม่ใช่ร้านที่แซมชอบ แต่เธอก็ได้กินพิซซ่าสมใจอยากแล้ว โฟโดเองก็ได้กินพิซซ่าด้วย เวลาต่อมาภายในวันเดียวกันนั้น พวกแซมก็พบว่าเรืออพยพลำสุดท้ายกำลังแล่นออกไปจากเมืองแล้ว แต่มันยังไปไกลไม่มาก เรายังสามารถว่ายน้ำไปที่เรือนั้นได้ พวกแซมจึงเดินทางไปที่ท่าเรือเซาท์สตรีท ตรงท่าเรือในตอนนี้เต็มไปด้วยฝูงเอเลี่ยน ขืนเป็นแบบนี้เราไปขึ้นเรือไม่ได้แน่ แซมจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เสียสละและกล้าหาญมาก เธอกอดและจูบลาโฟลโดเป็นครั้งสุดท้าย แล้วส่งโฟลโดให้อีริกอุ้ม แซมบอกให้อีริกพาโฟลโดวิ่งไปที่เรือสุดชีวิต เธอจะทวงเวลาเอเลี่ยนให้ แซมหยิบประแจเหล็กแล้วทุบกระจกรถทุกคันที่เธอพบ เพื่อใช้เสียงสัญญาณเตือนภัยรถ หลอกล่อฝูงเอเลี่ยน อีริกจึงอาศัยจังหวะนี้ เขารวบรวมความกล้า อุ้มโฟลโด แล้ววิ่งเต็มสปีดไปที่ท่าเรือสุดชีวิต โดยฝูงเอเลี่ยนก็ได้ยินเสียงเขา และมันหันกลับมาไล่ตามเขาอย่างบ้าคลั่ง อีริกเร่งฝีเท้าสุดชีวิต เขากระโดดลงไปในน้ำและหนีพวกเอเลี่ยนได้ การเสียสละของแซมนั้นได้ช่วยชีวิตอีริกกับโฟลโด แซมได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการแล้ว อีริกจะคอยดูแลโฟลโดในตอนที่เธอจากโลกนี้ไปแล้ว เธอจึงหมดห่วง แซมเปิดเพลงที่เธอชอบ เพื่อให้เธอมีความสุขในขณะที่เธอโดนเอเลี่ยนปลิดชีพ ก็จบกันไปแล้วครับกับ A Quiet Place Day One เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด กระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย